สวัสดีทุกคนที่ติดตามไอ้น้องเขาโอ้ยนี่ผมเยอะก็เก่านะ
เออ
ทำไมเยอะเพราะใช้อะไรอะ
ไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะปล่อยเออ
เออมันมาเองใช่ปะ อันนี้ผมน้องมีวอลลุ่มนะแต่ว่าเป็นเส้นเล็กแต่ว่ามันนั่นเดี๋ยวเราจะดัดเป็นลอนใหญ่ดัดแค่ครึ่งหูใช่ไหมตรงปลาย
อ่ะ
ดัดเป็นลอนใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันนะจะเป็นเหมือนวอลลุ่มมือเราจะใช้แกนใหญ่สุดนะแต่เราจะม้วนให้น้อยนะกระชับลอนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวไปสระผมก่อน อันนี้เราสระเสร็จแล้วเราไม่ใส่ครีมนวดนะ แล้วผมค่อนข้างจะเสียไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้างเดี๋ยวเรามีตัวช่วยตัวนี้นะ
อืม
ช่วยตัวนี้ช่วยได้ทุกตัวนะคะสนใจก็สั่งซื้อได้นะ เดี๋ยวนี้ดีสุด ใส่แค่ปลายผมแล้วเวลาดัดเวลาผมลงสีอะไรเงี้ย มันมันช่วยได้เยอะอ่ะอืม
อืม
ผมนิ่มไม่เสีย จากไอ้น้องคนนั้นน่ะที่จะมาดัดอ่ะ อยู่ลำคุณไทย ไปร้านไหนไม่รับแล้วอ่ะมาร้านนี้รับอ่ะดัดไปสวยทุกใจ
อืม
อืมป้ายแถบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องป้องกันไว้ก่อนนะ
อืม
เจ๊ก็ไปหลายที่ไง
อืม
ไปแมคโครด้วย
อืม
ถ้าเราไปซื้อแบบนี้มันแพงก็แพงแล้วมันไม่ได้ดีไง
อืม
เนี่ยตะกร้าเห็นไหมตะกร้านะสวยตะกร้าหิ้วเออ
เออ เออ
แน่นหนา เอาดีๆไปเลย อันนี้เราจะดัดลอนใหญ่เราจะใช้ ลอน ขาวใหญ่กับลอนสีฟ้านะสองเนี่ยเราจะสลับกันเดี๋ยวมาดูเราจะม้วนไม่เยอะม้วนให้เท่ากันแต่เราจะเอาเป็นสองชั้นแล้วจะผมออกมามันลอนสวยนะ แต่เราจะม้วนน้อยถ้าม้วนหนามันหยิกไม่สวยเราก็ชับลอนนิดนึงเดี๋ยวมาดูนะคะ ก็มามากันช่วงนี้รถยาวอืมจะได้สวยกันปีใหม่ที คืนกำไรให้ลูกค้า อันนี้เราก็ห่อปกติ ด้านหน้านี่เราจะใช้เป็นลอน ขาวนะ เราม้วนเข้าหมด เราก็จะปล่อยปลายนิดนึงปล่อยปลายสักนิดนึงนะเซน แค่ตรงนี้พอไหม นะตรงนี้กำลังดีแล้วเราก็กระชับลอนเนี่ยเราก็ชับนี้นะคะปึ๊บ แล้วลอนมันจะออกมาสวย ช่วงนี้จะ ดัดกันก็เยอะซอยก็เยอะ
อืม
เราจะสลับด้วยลอนฟ้านะ แกนฟ้า ก็ไปรีบมาแป๊บเดียวแหละเพราะกะยังไงลูกค้าต้องมาแน่นอน
อืม
เพราะเมื่อเช้ามาไปแล้วสองคน ก็ไปเลย ด้านนี้เราก็จะม้วนเข้าเราจะม้วนเข้าหมดเลยนะ สองแถบ แล้วก็ชับรอนนี้นะ ไม่มีคำว่าเสียมันมีแต่รอนสวย ช่วงนี้เหนื่อยไม่ได้ถีบจักรยานหลายวัน
อืมอืมอืม
เหนื่อยมาก็เกลียด
อืม
โอ้ เกลียดไม่ไหว
ที่ไกลมา
เนี่ยจักรยานถีบในบ้านเนี่ย
อ๋อ
อืมเดี๋ยวที่ไอ้นี่ขี้เกียจ เหนื่อยเย็นมาก็งานเยอะ ไปนู้นมั่งนี่มั่งวานไปบอกเขาก็ ไปบอกตามบ้านก็ ชวนคุยกันสามบ้านครั้ง
เออเออ
เขาบอกไม่เคยออกมาไปคุยกัน <laughs> ชวนคุยกัน กลับมาส่งสามทุ่ม อันนี้เราก็ม้วนเหมือนกันข้างบนนี้เราก็ ถ้ากระดาษใหญ่เราก็ม้วนอันนี้ไปเลยเราไม่ต้องใช้ หลายแผ่น ดึงมาสุดๆแล้วก็ทิ้งประมาณแค่นี้นะ เย็บปุ๊กก็มันดัดสวยไหม
อืม
อืมไอ้ไอ้ปุ๊กที่ลูกไอ้บ้านครูคุมมันนะ
เออ เออ
อืม อันนี้เราก็ใช้ ช่วงนี้คนมาจากกรุงเทพเยอะมากอันนี้เราก็ม้วนเข้าแถบนี้นะ
อืม
ม้วนเข้าสองแถบ ไม่จำเป็นเร็วไปหน่อยหรือว่าเยอะเกินคนมา ไม่โคไม่โค ดึงแน่นๆเวลาม้วนม้วนตรงแน่นๆนะ แล้วเราเสร็จแล้วก็ชับเงี้ย ปึ๊บโอเค อันนี้เราก็ เสร็จแล้วมาใส่น้ำยากันนะคะใส่น้ำยาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ หยิกง่ายหยิกยากวะ
นะ
หยิกยากนะ
ง่าย
ง่ายชั่วโมงครึ่งเต็มที่ถ้าเกิดชั่วโมงไม่สวย ขั้นต่ำต้องมีชั่วโมงครึ่งถ้าหยิกง่ายสุดๆก็ชั่วโมง บางคนสิบห้านาทีไม่อยากจะเชื่อเลย หยิกง่ายเกินอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดน้ำยากันนะอันนี้เราก็มาหยอดน้ำยาแล้วต้องหยอดให้ทั่วทุกแกนนะฮะ นี่หยุดกี่วันในปีใหม่
สี่ห้าวัน
เขาบอกลูกค้านี่แหละลูกค้าก็จะเต็มวัดแล้ว
อืม
คนนู้นก็ไอ้นี่มาคนนี้ก็มาช่วยกัน ผมเยอะไม่ได้งงว่ะ
อืม
ตอนแรกไม่มีผมอันนี้ก็เสร็จแล้วกันเราก็จะทิ้งไว้
อืม
ชั่วโมงครึ่ง อะไรพ่อเดี๋ยวก่อนดิ อันนี้เราก็จะมาเช็คผมกันแล้วนะคะ ว่าหยิกหรือยัง โอเคกำลังสวยเลยลอนใหญ่ใช่ไหม
อืม
อืมชอบลอนใหญ่ นี่
อืม
อืมนี่ได้แล้วนะคะ เป็นวอลลุ่มค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาโกกละโกกสิบห้านาทีงานนี้เสร็จแล้ว ดีใจด้วยแต่ผมเยอะมันได้ยังไง
อืม
แปลกแต่ก่อนนี้เนาะ
โอ้โหย
แทบจะไม่มีเลยเฮ้ยกินสมุนไพรเปล่า
นี่ไม่ได้นั่นหรอกหัวหยุด
หยุด หยุดทำร้ายผมหยุดโกก
เออ เออหยุดโก
หยุดโกกหยุดอะไร อืมอาจจะเป็นได้ลากผมเราขึ้นมา
อืม
อันนี้เราก็โกกกันนะลากโกกทำน้ำยา เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้อีกสิบห้านาที เราจะไปจัดของชำร่วยก่อน เตรียมงาน โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ อันนี้เราก็ เสร็จแล้วทั้งมาแกะแล้ว โกกแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวมาดูหลอดใหญ่กันนะคะ อันนี้เราก็แกะแล้วนะคะ หลอดสวยค่ะเนี่ย หลอดใหญ่ค่ะ ทำให้ผมดูเยอะ ลอนใหญ่แล้วก็ หยิกแบบว่ามีวอลลุ่มมันเนาะ ทำให้หยิกกันฝอย หลอดใหญ่มันจะไม่ฝอยสวยพอดีทำให้ดูผมเยอะแต่เวลาที่สระ สระก็ใช้มือ ทำเป็นร่องร่องเงี้ยร่องร่องอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็บีบไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้มันจะสวยตลอดใช้บีบเอา
ลุง
ไม่ต้องใส่น้ำมันเดี๋ยวนี้บีบตั้งแต่ในห้องน้ำนะ
อืม
ทำเป็นร่องเสร็จมาข้างนอกเราก็วี หวีแต่ข้างบนหน่อยข้างล่างเราก็ทำมือเป็นร่องๆแล้วก็บีบสวยรอนจะสวยตลอด เทคนิคง่ายๆไม่ยากดูแลการดูแล หัวสวยมากเลย เห็นไหมคะ รอนสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างล้างแล้วก็มาใช้เครื่องดูดหน่อยให้หมาดนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ ล้างน้ำเปล่าใส่ครีมนวดนะอันนี้เราก็ผมน้องเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงเราก็ใส่ตัวช่วยคือเบอร์สามนะ ไอการล้างล้างสารนะเนาะมันช่วยได้เยอะเนี่ยผมนิ่มแล้วดีด้วยรอนสวยนะคะเดี๋ยวเราไปล้างก่อน อันนี้เราก็หวีได้เลยนะ ผมก็จะค่อนข้างจะแห้งยาก เดี๋ยวเวลานั้นเราก็ทำเป็นร่องเนี้ย เนี่ยทำร่องเนี้ยนะ อืม ถ้าอยู่ในห้องน้ำอะ ทำเนี้ย อันนี้เราอยู่กับบ้านเราให้แห้งเองก็ได้นะ
อืม
มันจะสวยกว่านะ รอนไม่นั่น พอนั่นเสร็จเราก็บีบ บีบแล้วรอนมันก็สวย ตัวเองเสยแล้วป้ายข้าง
ใช่
สวยอย่างเงี้ยนะอืม
อืม
เดี๋ยวก็ต้องชวนไปซื้อของแน่นอน
อืม
แค่นั้นก็พอแล้ว
อืม
เรื่องมาก
อืม
ของมันแพงนะ
อืม
ซื้อของดีๆนะ อึ๊บ ไอ้นี่มันพังตรงเกลียวนี่แหละ เด็กๆมันนั่นเขาพังหมด อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลอนสวยนะ อันนี้เราไม่ต้องอะไรมาก เช็ดมันหมาดแล้วเราก็บีบ ถ้าเกิดอยู่กับบ้านก็ ถ้าอยากกลัวนั่นก็ใส่ซิลกี้นิดเดียวพอ กดแค่ทีเดียวพอ แล้วก็ขยำบีบ มันได้หลอนนี่แค่ แค่โดนพัดลมก็แห้งแล้วเนี่ยผม แห้งหน่อย
ง่าย
เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ลอนสวยนะคะ ผมน้อยก็ให้ดูเยอะได้ แต่เราใช้ลอนใหญ่สุดของการดัด แล้วเราก็ม้วนน้อยหน่อย โอเค เดี๋ยวดูหน้านางแบบนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
<laughs> ต้องดูนะ
อืม
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ สวยนะคะ ดูในกระจกก็ได้สวย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่ก็ สามร้อย ก็เหลือ สองร้อย ลดราคาให้ลูกค้า คืนกำไรลูกค้านะคะ ปีใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย เนี่ยสวยไหม